บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนลงนามบันทึกข้อตกลงกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์พัฒนาหลักสูตรปริญญาตรีด้านการจัดการธุรกิจค้าส่งสมัยใหม่เรียนทฤษฎีสลับฝึกงานตั้งเป้าพัฒนาบุคลากรเฉพาะทางค้าส่งค้าปลีกป้อนตลาดนางสาวลักษณ์ ถิฐาพันธ์ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจค้าส่งแมคโครกล่าวว่าแมคโครมุ่งมั่นนโยบายสร้างงานสร้างอาชีพหวังเป้าหมายสร้างบุคลากรเชิงรุกให้มีทักษะฝีมือพร้อมรับการเติบโตของตลาดค้าส่งค้าปลีกที่มีความต้องการทักษะเฉพาะทางพัฒนาหลักสูตรด้านการจัดการธุรกิจค้าส่งสมัยใหม่โดยใช้ความเชี่ยวชาญของแมคโครผสานองค์ความรู้ด้านวิชาการและหลักสูตรการบริหารจัดการของ PIM เปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจได้เข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีผ่านเครือข่ายโรงเรียนพันธมิตรกว่า 300 แห่งทั่วประเทศพร้อมให้ทุนการศึกษาต่อเนื่องซึ่งหลักสูตรนี้มุ่งเน้นการเรียนควบคู่ไปกับการฝึกงานที่มีรายได้ตอบแทนเมื่อจบแล้วมีงานทำ
ทางแมคโครเราก็จะให้ทุนการศึกษานักศึกษาที่เข้ามาเรียนบริหารจัดการเรื่องค้าส่งขณะเดียวกันเราก็ให้ทีมงานที่มีความรู้มาถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ทำธุรกิจค้าส่ง
ด้านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์รู้สึกยินดีในความร่วมมือครั้งนี้เพราะเป็นจุดเริ่มต้นสร้างบัณฑิตที่พร้อมทำงานและเป็นหนึ่งในฟันเฟืองช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโต
หน้าที่ PIM ก็คงเป็นหน้าที่ของการผลิตคนเพื่อสนองตอบต่อเศรษฐกิจไทยธุรกิจไทยและที่เราตระหนักและให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดก็คือเรื่องของการค้าหรือว่าอย่างยิ่งการค้าสมัยใหม่หรือว่า Modern Trade
แมคโครในฐานะผู้นำธุรกิจค้าส่งสมัยใหม่ของไทยตั้งเป้าหมายผลิตบุคลากรคุณภาพซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่อย่างน้อย 5,000 คนต่อปีหรือ 400,000 คนภายในปี 2573 คาดหลักสูตรนี้จะช่วยพัฒนาบุคลากรตรงตามความต้องการของตลาดรองรับภาคธุรกิจค้าส่งค้าปลีกไทยที่เติบโตทุกปี